ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เหตุการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาพัฒนาไปสู่การปะทะระดับอาวุธหนักที่ไม่เคยเห็นในรอบหลายปี เมื่อนับจากเบื้องต้นที่ความขัดแย้งมีสาเหตุมาจากข้อพิพาทพรมแดนและปัญหาเชิงเชื้อชาติ การเมืองที่มีรากลึกยาวนานบวกกับวาทกรรม ชาตินิยมที่ค่อยๆปะทุขึ้นในสังคมทั้งสองประเทศ เหตุการณ์ที่เริ่มจากการแลกปืนเล็กย้ายเป็นการใช้ปืนใหญ่ นำไปสู่การตอบโต้ทางอากาศ ซึ่งรวมถึงการปฏิบัติการของเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทย การใช้กำลังทางอากาศ ในลักษณะนี้ถือเป็นการเปลี่ยนระดับของความขอ ขัดแย้งจากการปะทะชายแดนทั่วไปไปสู่รูปแบบการสู้รบที่มีผลกระทบต่อประชาชน และโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนรายงานข่าวฉบับต่างๆระบุว่าแรงกระตุ้นให้เกิดการโจมตีทางอากาศมาจากการที่ไทยอ้างว่าถูกโจมตีด้วยจรวดและปืนใหญ่ ซึ่งตกใส่พื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือน ทำให้มีผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ซึ่งตามหลักการตอบโต้ทางทหารรัฐ มักจะอ้างสิทธิในการป้องกันตนเองเมื่อมีการคุกคามต่ออาณาเขต และประชาชนอย่างไรก็ดีการตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศนั้นมีผลทางกฎหมายระหว่างประเทศ และมิติการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อน เพราะแม้ว่าการโจมตีจะถูกนำเสนอว่าเป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวแต่หากเป้าหมาย หรือผลกระทบกระทบต่อพลเรือน และสิ่งสาธารณประโยชน์ เช่น โรงพยาบาลสถานศึกษาหรือพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ก็อาจกระทบต่อข้อกำหนดของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และทำให้ฝ่ายที่ถูกโจมตีเรียกร้องความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างเข้มแข็งในเชิงยุทธศาสตร์การนำ F สิบหก ลงปฏิบัติการสะท้อนถึงความสามารถทางอากาศของกองทัพไทย ที่ยังคงพึ่งพาเครื่องบินรบรุ่นอเมริกัน แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นสัญญาณการส่งสารทางการเมืองทั้งภายในและภายนอกประเทศ ภายในเพื่อยืนยันการปกป้องอธิปไตยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนภายนอกเพื่อส่งสัญญาณว่ารัฐไม่ยอมจำนนต่อการคุกคาม แต่การใช้กำลังเช่นนี้ยังเปิดคำถามสำคัญ ด้านการบริหารจัดการความขัดแย้ง หน่วยงานความมั่นคงได้ประเมินความเสี่ยงต่อผลข้างเคียงหรือ collateral damage อย่างเพียงพอหรือไม่มีการเตือนประชาชนและอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงก่อนการโจมตีหรือไม่ และมีกลไกที่ชัดเจนสำหรับการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังการปะทะเพื่อป้องกันข้อมูลผิด หรือข่าวลวงที่อาจลุกลามเป็นความเกลียดชังข้ามชาติ หรือการระดมพลประชาชน หรือไม่ความสำคัญเชิง ยุทธวิธีอีกด้านหนึ่งคือการประเมินประสิทธิภาพของการใช้กำลังทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดินในพื้นที่ชายแดนที่ภูมิประเทศซับซ้อน เช่นป่าเขาหิน และพื้นที่ชุมชนใกล้วัดหรือปราสาทโบราณ ซึ่งอาจทำให้การหาตำแหน่งเป้าหมายที่ถูกต้องยากขึ้น และเพิ่มโอกาสเกิดความผิดพลาดนอกจากนี้ในภาวะที่ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวอ้างความสูญเสีย และการละเมิดการไหลของข้อมูลข่าวสารที่ขัดแย้งกันระหว่างสื่อท้องถิ่น และสื่อสากล ทำให้การแยกแยะข้อเท็จจริงที่แน่ชัดเป็นเรื่องท้าทาย จนกระทั่งองค์กรระหว่างประเทศและสื่อหลักต้องเข้ามาตรวจสอบและยืน ยันเหตุการณ์อย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงการบิดเบือน ที่อาจยกระดับเป็นวิกฤต ระดับภูมิภาคการตอบสนองทางการทูตก็มีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมสถานการณ์รัฐบาลจากมหาอำนาจ และเพื่อนบ้านต่างแสดงความกังวลเรียกร้องการเจรจาและเตือนให้มีการหลีกเลี่ยงการยกระดับความรุนแรงขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องย่อมได้รับผลกระทบเช่นการระงับการค้าชั่วคราวการปิดด่านชายแดนและการเรียกตัวเอกอัครราชทูตกลับหรือการเนรเทศ ในบางกรณีเหตุการณ์ยังสะท้อนความเปราะบางของประชากรชายขอบจำนวนมากต้องอพยพขาดแคลนบริการพื้นฐานและ พได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยตรง ซึ่งในระยะยาวอาจก่อให้เกิดความไม่พอใจในระดับชุมชนและกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งคงอยู่ได้ยาวนานกว่าเฉพาะกิจ ทั้งนี้หากมองในมุมการเตรียมกำลังและการจัดซื้ออาวุธ เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเร่งให้ฝ่ายนิติบัญญัติ และรัฐกลับมาทบทวนนโยบายด้านการลงทุน ด้านความมั่นคง เช่นการเสริมฝูงบิน การจัดหาอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศ การปรับปรุงระบบข่าวกรอง และการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้การตอบโต้มีความแม่นยำ และลดความเสี่ยงต่อพลเรือน และอาจทำให้ความร่วมมือกับพันธมิตรด้านการทหารต้องถูกประเมิน ในใหม่ทั้งในแง่การฝึกการบำรุงรักษา และการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองในอีกมิติหนึ่งเหตุการณ์นี้ยังชี้ให้เห็นถึงบทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ในการขยายและบิดเบือนข้อมูลข่าวภาพหรือคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ชอบหรือไม่ชอบเจตนามักถูกใช้เป็นเครื่องมือของการโฆษณาชวนเชื่อโดยทั้งสองฝ่ายหรือโดยผู้ไม่หวังดีรายอื่นๆเพื่อสร้างแรงกดดันทางสังคมและการเมืองซึ่งยิ่งยากต่อการควบคุมเมื่อการไหลของข้อมูลรวดเร็วและข้ามพรมแดน ดังนั้นมาตรการด้านความปลอดภัยข้อมูลข่าวสารและการให้ข้อมูลที่โปร่งใสจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้จึงเป็นกุญแจ สำคัญในการลดการบิดเบือนและป้องกันการลุกลามของความเกลียดชังนอกจากนี้ทางด้านมนุษยธรรมเหตุการณ์ได้กระตุ้นให้หน่วยงานระหว่างประเทศและองค์กรช่วยเหลือเร่งระดมกำลังให้การช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นบรรเทาทุกข์ทางการแพทย์และพยายามรักษาหน่วยบริการพื้นฐานที่ได้รับผลกระทบในทางกฎหมายข้อกล่าวหาการโจมตีสถานพยาบาลหรือพลเรือนยืนยันได้จะนำไปสู่การเรียกร้องความรับผิดชอบตามกฎหมายระหว่างประเทศและอาจมีการสอบสวน จากหน่วยงานอิสระซึ่งจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ระหว่างประเทศของผู้ที่ถูกกล่าวหาสุดท้ายนี้เมื่อต้องประเมินภาพรวม ความใช้กำลังทางอากาศโดย F สิบหก ของไทย ในบริบทนี้สะท้อนทั้งความสามารถและความเสี่ยงของการใช้อาวุธขั้นสูงในความขัดแย้งที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างการยิงปืนใหญ่การโจมตีด้วยจรวดและการกระทำของกองทัพภาคพื้นดินหากไม่มีการควบคุมและกรอบการเจรจาทางการทูตที่มีประสิทธิภาพความขัดแย้งอาจขยายไปสู่การปะทะระหว่างรัฐ ในระดับที่ใหญ่ขึ้นส่งผลให้ความมั่นคงภูมิภาคสั่นคลอนและจะทิ้งบาดแผลทางสังคมและเศรษฐกิจที่ต้องใช้เวลานานหลายปีในการฟื้นฟู ทั้งนี้บทเรียนสำคัญที่ควรถูกเก็บไว้คือการให้ความสำคัญกับช่องทางสันติวิธีการสอน ทั้งความเชื่อมโยงของชุมชนชายแดนและกรอบการทำงานระหว่างประเทศ เพื่อป้องกันการกลับมาของความรุนแรงในอนาคต ดังนั้นการวางสมดุลระหว่างการรักษาอธิปไตยด้วยความเด็ดขาด และการคำนึงถึงหลักมนุษยธรรม จึงเป็นเส้นแบ่งที่สำคัญที่สุด ในการจัดการวิกฤตประเภทนี้ในระยะสั้น และการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในระยะยาว